สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาตัดหญ้านะคะ นี่หญ้าเสียไปให้อุ้ม กะเขียวดูค่ะ ดีอยู่ค่ะพี่น้อง เอ้า ตัง มาแต่ไสนั่น อาบน้ำ ฮะ ฮะ ไปจังไดนี่ มาแต่ไส พูนอีกตัวหนึ่งพี่น้อง พูน พูน ปลาหญ้าแล่น แล่นลุยปลาหญ้าอยู่พูน เพชรค่ะ มาเด้อ มาเด้อ มาพี่ หั่น มาหยังปองนั่น หาปองมาบ่ได้แล้ว ไปหยังปองนั่น เนาะ ตกน้ำได้นั่น มาพี่ มาพี่ นี่ทอง ทองกับตัง หญ้าขึ้นในน้ำ เพิ่นเอิ้นสนมเนาะค่ะพี่น้อง ลงไปนี่ ถ้าคนลงไปนี่จมเลยค่ะ อันนี้หมา เออ มาได้บ่ ขวมคลองมาได้บ่ ทองอย่าไปเด้อ น้ำหนักโตหลาย จมได้ได เฮ้ย <laughs> โอ้ คุณนายคือคักแท้ ทอง ทองอยากไปเล่นน้ำคือกัน เออ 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 มาได้บ่ มาได้บ่ เออ เพชร เออ ตายเลย บ่กล้ามาแล้วเท่านี้ ตอนไปไปได้ เออ เออ จมแล้วเท่านี้ <laughs> เฮ้ย สบายโตแล้ว อาบน้ำแล้ว ไปทางใดทองนั่น สิไปอาบน้ำคือกัน เด็กน้อยสิไปอาบน้ำคือกัน น้ำหนักโตหลายอย่าไปเด้อ จมได้ ขึ้นแล้วพี่น้อง เอา หลุดแล้ว เสี่ยงแล้วเท่านี้ เสี่ยงป่าหญ้าแล้ว มาหาหญ้าไปให้สาวอุ้มค่ะหญ้าธรรมชาติ เพราะว่า หญ้าอยู่สวนก็เริ่มสิหมดแล้ว คุณนายอาบเรียบร้อย หญ้ายางงามอยู่ค่ะ ลำต้นก็เขียวดีอยู่ไปตากินดีอยู่ เต็มรถบ่ โอ้ทั้งพุ่นบ่ได้อันถอนไว้ ออกทำไมคุณนายพอสิเบรก หาเก็บผักบุ้งแล้วแล้วแล้ว เก็บผักบุ้งเก็บผักบุ้ง นั่น เก็บผักบุ้งแล้วแล้วแล้ว ฮะ เก็บผักบุ้ง เก็บผักบุ้งก่อนพี่น้องงามบ่ หันเสียงนกนี่ยังนะ หาเบิ่งยอดผักบุ้งก่อนพี่น้องงามอยู่ อุ้ยอ่อนดีดี นี่แหละเนาะเพิ่นเก็บไปอัน ใส่ตำบักหุ่ง แม่ค้าเพิ่นเก็บไปใส่ตำบักหุ่ง อู้ เออปลา ไปทำไมไปจับปลาทำไม ปลาบ่แม่นน้อยดอกพี่น้อง อิหยังล่ะเพชรจะสิไปจับปลาอยู่จังได๋ลมแม่น ไปแล้วพี่น้องหาจับปลาแล้วเพชร ยอดผักบุ้งอ่อนๆ ไปแล้วพุ่น สิไปทางใด หาจับปลา นั่นนั่นขึ้นมาบ่ได้ได เก็บผักบุ้งใส่แม่แล้วเร็ว ได้มาแล้วได้มาแล้ว <laughs> เด็กหน่อย ได้มาแล้ว เออเอาขับไปแล้วพุ่น เอาไปฝากคุณชายทองเด้อ อุ้ยเห็นถุงมือแม่บ่ ถุงมือหล่นตัวนี้ ฮะ ถุงมือหลุดกระเป๋า เก็บผักบุ้งก่อน ยอดงามดีอยู่พี่น้อง นู่น เสียงปลา ไปจับปลาว่าตัง จับปลาเร็ว เอาไปผัดกินกับป่นเนาะพี่น้อง ผักบุ้ง เด็ดเอายอดๆ อ่อนๆ ได้ยินเสียงปลาบ่น สิไปหาปลาติ ฮะ คุณนาย สิไปหาปลา ไปจับปลามาให้แม่แหน่เร็ว <laughs> เพชรหาปลาแล้ว นี่พี่น้อง เด็ดเอาแต่ยอดอ่อนๆ เลย เอา ทางพุ้นก็หาคือกัน นี่ เอาบ่ นั่นงมบักหอยมาแน่นั่น นี่ นี่บักหอย นี่บักหอย เออ เออ ได้แล้ว ได้แล้ว <laughs> เพชรได้แล้ว <laughs> เออ เอาไป เอาไปให้พ่ออูดเด้อ แนวกินได้บ่ พ่อถามมัน ขี้ดื้อค่ะ เพชร ขี้ดื้อแฮง ไปจับปลาเร็ว ก็ฝากกดแชร์กดไลค์เป็นกำลังใจให้กับครอบครัวน้องอุ้มบุญ ปุ้นสิไปหามาอีกแล้ว คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะ สวัสดีค่ะ